<laughs> สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ฝนมันตกนะคะ <laughs> เออมีคนหลายคนถามมาว่า ทำยังไงจะไปถ่ายทำคลิปฝนมันตกกันเนี่ย มันเป็นยังไงถ่ายทำได้ไหม
วันนี้นะคะฝนตกอย่างมากเลยก็เลย <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เพราะว่ามันออกไปข้างนอกไม่ได้ช่วงนี้ฝนตกมาตลอดเนี่ย คนอื่นเขา ซื้อบอนสีซื้อต้นไม้มาเข้ามาปลูกเพื่อทำการขายแต่แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะปลูกมาเพื่ออส่งเสริมความสุขของตัวเองนะคะถ่ายทอดความรู้ เนี่ยอุปกรณ์การปลูกก็แบบนี้แหละเนี่ยอันนี้ก็คือฮอลลีวูดที่ถ่ายทำแต่ละวันนะคะส่วนมากแม่ใหญ่แอ๊กจะถ่ายมุมแคบแคบให้ชมแต่วันนี้ถ่ายมุมกว้างๆให้ชมนะเนี่ยคืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นการถ่ายทำแบบตามมีตามเกิดที่เกิดจากใจเลยนะคะ <laughs> อันที่เห็นเป็น ดวงไฟนะไม่ใช่ของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะของคนข้างบ้านเขาเอามาทำออนไลน์ก็อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆก็เลยขยับเข้ามามันก็เลยเข้ากล้องนะคะ ก็แบบนี้แหละมุมเล็กๆนะคะสวนไม่ใหญ่ไม่กว้างนะคะบริเวณนี้ถ่ายทำอยู่นี่แหละกลับไปกลับมาทุกวันต้นไม้เนี่ยเห็นไหม เขาซื้อบอนมาปลูกขายกันแต่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกมาเพื่อถ่ายทอดความสุขของตัวเองนะคะ ก็คนที่ ผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะถามมานะคะแล้วก็ทั้งแชททั้งอะไรนะ มี มีขำขันอะไรเยอะแยะเลยนะก็เลยวันนี้เออฝนมันตกไม่ได้ทำอะไรก็ เนี่ยแหละที่เห็นเห็นนี่แหละนะคะ เสียงฝนดังสนั่นมากเลยนะคะแต่ว่าแม่ใหญ่แอ๊กปิดเสียงไว้นะคะไม่งั้นรบกวนอย่างมากเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ตามรับชมเป็นกำลังใจนะแม่ใหญ่แอ๊กจะพยายามทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ วันไหนเวลาว่างๆก็ถ่ายทำเก็บภาพเอาไว้เล็กๆน้อยๆประติดประต่อกันแล้วก็จะส่งมาให้ผู้ชม ได้ชมกันนะคะเนี่ยเห็นไหมบริเวณเนี้ย <laughs> ไม้กวาดก็แขวนไว้กลัวโดนน้ำ เนี่ยตรงเนี้ยทำเสร็จก็เก็บอุปกรณ์เข้าที่เข้าทางในขณะที่ทำก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะบรรยากาศจริงนะคะ มุมสวนเล็กๆแค่ได้เองนะคะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างแต่มันมีความสุขนะคะ ปรับแต่งตัดออกไปปลูกใหม่ทดแทนก็อย่างนี้แหละค่ะขอบคุณนะคะ